สวัสดีค่ะ เมื่อย่างเข้าเลขสี่คอลลาเจนในผิวจะลดลง ทำให้ผิวของเราเหี่ยวย่นได้ง่าย เพื่อเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนมาทำสูตรนี้กันค่ะ จะได้ผิวที่ฟูเด้งคืนมา สูตรนี้จะเป็นสูตรมาร์กกล้วยหอมค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีกล้วยหอมค่ะ ใช้กล้วยหอมครึ่งลูกค่ะ ปอกเปลือกออกนะคะ ส่วนเนื้อเก็บไว้ เราจะเอาเปลือกมาขูดค่ะ ในเปลือกของกล้วยจะมีวิตามินและแร่ธาตุมากมายค่ะ มีการช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียต่างๆได้ด้วยค่ะ เราจะใช้เนื้อเยื่อจากเปลือกกล้วยค่ะ จากนั้นก็หั่นเนื้อกล้วยนะคะ ครึ่งลูกของเราที่แบ่งไว้ นำใส่ในโถปั่นค่ะ เราก็เอาเนื้อเยื่อจากเปลือกกล้วยมาใส่ด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปจะเป็นไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์สอง แต่ไข่ไก่เราจะใช้แค่ไข่แดงค่ะ เพื่อนๆทำการแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะคะ ในไข่แดงจะมีวิตามินและแร่ธาตุมากมายค่ะ และไข่แดงยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เมื่อได้ไข่แดงเรียบร้อยก็นำมาใส่ในโถปั่นเลยค่ะ จากนั้นทำการปั่นให้ละเอียดค่ะ นี่คือเนื้อที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ เราจะนำมาเติมน้ำผึ้งค่ะ เติมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา ในน้ำผึ้งจะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว และยังเป็นตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ baby oil ค่ะ เติม baby oil ไปหนึ่งช้อนชา baby oil จะทำให้ผิวกักเก็บน้ำไว้ แล้วจะทำให้ผิวฟูนุ่มค่ะ จากนั้นเพื่อนๆทำการผสมนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำความสะอาดผิวบริเวณที่ต้องการมาร์คค่ะ เมื่อผิวสะอาดแล้วก็นำมาร์คมาทาให้หนาๆเลยนะคะ เพื่อนๆพอกมาร์คไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หรือว่าจนมาร์คแห้งค่ะ เมื่อมาร์คแห้งแล้วเพื่อนๆก็ไปล้างทำความสะอาดตามปกติเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆจะสัมผัสกับผิวที่อ่อนนุ่มเด้งฟูขึ้นค่ะ เป็นความมหัศจรรย์อีกสูตรหนึ่งเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ลองทำดูค่ะสูตรนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย